ไปทางไหนเนาะได้ยินข่าวว่าเพิ่นเป็นบุญเป็นทานปัทมาสุดใจมาไล่เอ้ยออกมาหาแม่เบิ่งดูลูกหลา
โอ้เงิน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 โอ้เงิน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 อำนาจเงินเงินเงินตราทุกคนอยู่ในโลกาทุกคนอยู่ในโลกาบ้านนอกบ้านนาไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าที่ไหนต้องการแต่เงินโอ้ฟังฟังฟังโอ้ฟังฟังฟังโอ้เสียงนี้ดังรีบฟังเถิดนะโอ้เสียงนี้ดังแววมาโอ้เสียงนี้ดังแววมาสาวบ้านนาหัวอกระทมรักแล้วไม่สมใจปองรักแล้วไม่สมใจปองอกหักก็เพราะรักแล้วหนา อกหักก็เพราะรักแล้วหนาสงสารเมตตาตัวข้าได้ไหม ความรักอยู่ในดวงใจ ความรักอยู่ในดวงใจไม่มีวันละหายห่วงจะหลอกจะหลอนแน่นอนละเมอทุกค่ำทุกคืนฉันตรมมานานั่นแน่ละพี่ชายเอ้ยจังว่าเดียวเจ้าเห็นหน้า เดี๋ยวเจ้าเห็นหน้าพระจันทราของเจ้าสวยเด่นพระจันทร์บ้านเพลามันใสส่องแกงส่องแกงดวงแห้งแล้วเปิดว่าเป็นตาเลยเห็นคนโกอยู่เอาเมื่อชอกันบ้านอีพอขึ้นรถยนต์เอไปเอาไปให้อีพ่อแยงโดเดะโดเดะดองแดงโดเดะโดเดะดองแดงให้น้องแตงจักตือสิตาตินสินมือสินมือแทงเอาพี่ชายสอนกินว่าเป็นสาวนางลามนางกาสิปอนคันเป็นนอนบ่หลับสาวนางลามนางกาสิกอมหอมบ่หอมมีนางกาสิกมดมอายอยู่ยังคืนสอนนาพี่นานานวลนา นานวันนี้นาหางตาเจ้าสักเธอเลยสายตาเจ้าสักเธอเลยโอ้ฉันรักเธอจะโดนแล้วจะโดนแล้ว แม่จ๋า สุดใจวายค่ะแม่
อ๋อมาเลยติลูกหลาหวัดดี
มาแล้ว
จ้า
ค่ะโอ้
จ้า
ปัทมาไหว้จ้าแม
ยจ้า
่
วาสนาไหว้จ้ะแม่
ปัดจ้าโอ้ยลูกผู้ข่า ว่าท่านได้ผัวจักคน ไก่ผูกับบ่มาหลอดตารางจักเถื่อ บ่แม่นขี้ไล่เด้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งดูลูกผู้ขาแต่ละคนผู้ดีกระดอกกระเดียบเปียงคือจังสิยากแต่อีหลาบสูเว้าจังใด เว้าบ่ม่วนตินำผู้สอนร่อนไส้นั่นน่ะ
แม่จ๋า
แม่ อันบ่เว้าบ่ม่วนจังใดบ่ทันได้มีผู้ชายมาจีบนำจักเทื่อแม่
ผู้ใดสิกล้ามาเนาะ
อยากได้อยู่อยากได้ผัวน่ะนะย่านเป็นเฒ่าแก่ข้างบ้านเป็นเฒ่าขึ้นข้างขึ้นข้างนั่นแหละแม่จ๋า
โอ้ย
สุดใจอยากได้ผัวแล้วเกินค่ะแม่
โอ้ยอยากได้ผัวแห้งติลูก
แม่นจ้า
เอาบ่เป็นหยังอดใจไว้
อุ้ยอดย่ำใดล่ะ
อดไว้ขึ้นก็เอาอีหยังเพิ่นว่าขึ้นแล้วก็อีหยังอันนั้นไว้
ขึ้น แล้วยังแม่
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วก็ลงบ่แม่
ขึ้นก็ลงมา
อีแม่ก็เว้าไปทั่วทีบทั่ว้แดนเนาะ
ล่ะเอ ย คือจังซีขึ้นมาหาแม่ก็ดีแล้วลูกเอ้ย คือการบ้านการเฮือนนี่หมู่เจ้าก็บ่ทันฮู้จักใหญ่ซื่อๆเด้ใหญ่ย้อนกินข้าวเฒ่าย้อนเกิดโดนซื่อๆเด้
อุ้ยแม่ก็เว้าไปทั่ว
แม่อีแม่ก็ได้เว้าไปทั่วเนาะ
แม่บ่ทันสอนหมู่เจ้าเฮือนสามนาบสี่อีหลานี่ก็บ่ทันฮู้จักผู้น้อยกว่าหมู่นี่ปัทมาเนี่ย
จ้าแม่
บัดนี้แม่สิสอนให้จักหน่อยให้ฮู้เฮือนสามน้ำสี่ฮีดงีข้องเกี่ยงสันตัวลูก ปัดเอ้ย เพิ่นยังว่านั่นเดอันสติอิทธิตังรูปปังน้ำรูปน้ำธรรมคำพี่เกตประสูติตั้งให้เฮาได้ส่วนเสมอ บางก็ปุริโสเสื้อเป็นชายสมรูปอิทธิลิงเพิ่นแต่งปานหากเป็นดามดังหมู่เฮา คอยและเจ้าเจริญไงเป็นสาวคำเอ๋ยควรรู้จักว่าจีสิประการในนาม
อีหยังได้ล่ะแม่จ๋า
ฟังแม่สิเว้าฟังสะก่อนโอ้ยมึงนี่จังไรเด่นมีแต่ถ่อตะถ่อ เพิ่นว่างามเหลือล้นผู้ใดมีน้ำสีจำไม่ดีแน่ละหน่อยในน้ำสีประการ น้ำหนึ่งนั้นให้เต็มแองย้ำสิกิน อย่าได้มีน้ำบกกะเองโอโทตัง น้ำสองยังเป็นน้ำกะวาลีใส่สวงโอ้ยให้มีใจเป็นห่วงย้ำไปมาพุ่นพี่อย่ามีแห่งแองดิน
จำอยู่ดอกค่ะแม่จ๋า
จำไว้เด้อล่ะเด้อ
จำอยู่ดอกแม
จ้า
เป็นแส่เป็น่สาวต้องจำไว้หนึ่งน้ำกิน สองน้ำใส สามน้ำใจอย่าขีนวาดนักปราชญ์เพิ่นก้าวเว้าให้ใจเจ้าซื่นบาน โอ้ยยามสิปากก้าวตา นให้ยิ้มก่อนยามจะยิ้มสักก่อนเด้อลูกหล่ะ
ยิ้มก่อนบอกค่ะแม่
ให้ยิ้มก่อนติแม่
อุ้ยจะได้ยิ้มไว้
ยิ้มสักก่อน เขาจังค่อยมักผู้บ่าวคันเป็น
ให้ยิ้มก่อนว่าซั่น
ตี
นาบูดเขาบ่เอาเด้อลูก
อุ้ยนั่งบริหนาบุญจะเชื่อเห็นผู้เราเนี่ยยิ้มย้ำนั่นเลยแม่
ยิ้มสวย ยิ้มแม่มันเฉียวแหงไปโลด
ทั้งยิ้มทั้งส่งสายตาเขายังว่าแลอยู่แม่
จังสั้นล่ะ แลอยู่ดอกคันยิ้มบัดเนี่ย ยามสิปากก้าวต้านให้ยิ้มก่อนยามจ่าปัดเอ้ยสีขันชลายาเมาน้ำปูในควรหั
จ้าแม
ว
่
มีหมากผู้ยาเส้นของจำเป็นแนวรับแขกจำแนกได้สีคออันจำไว้โดยย่อจื้อเอา เป็นเฮือนงามนำเข้าเท่าเก่าบุพการครั้งโบราณนั้นเนิน แม่เพิ่นสอนให้จำไว้ จำไว้เด้อลูกหลานเด้อ
บัตรกับยายจำได้อยู่ดอกแม
จำไว้ทุกคนละจ้ะแม่
เจ้าผู้น้อยก็มูนั่นอีนางนั่นกับผู้น้อยก็มูซุ่มนี่เขาอ้วนเขาอื้อเขากิน
่
ไว้แม่ไม่ได้กินหลายจากหน่อย
หลาย ฮะ ฮะ
ไม่ได้กินหลาย
เอาบ่กินหลายจังไหนซุ่ม
อันนั่งเกิดมาเป็นคนอวบอันน่ารักนะแม่จ๋า
คันหุ่นคือแม่นี่มันใครเด้ น้อยๆผอมๆจังสินี่ล่ะเขาจังว่าหุ่นนางงาม
โอ้ยอีแม่ก็ได้มาตอกย้ำอีหยังขนาดนี้เนี่ยเหรอ
<laughs> แม่ว่าซื้อๆดอกจะสุไปหาเครียดหาขม มื้อนี้สิไปจังไดมาจังไดเว้าให้แม่ฟังเมืองกันดุยลูก
แม่จ๋า บัตรกับยายว่าสิมาขอเงินแม่ไปออกบุญออกท่านนำเพิ่นสันเด้แม่
ว่าจังไดลูก โอ้ออกบุญ
อยู่วัดบ้านหนองหลวงเพิ่นมีงานสันเด้แม
อ๋
่
สิ
มัน
อ
พากันไปเที่ยว
เป็นบุญเนี่ยแม่มื้อเนี่ย
โอ้เพิ่นเป็นบุญแม่ก็ได้ยิน
จ้า
จ้าแม
อยู่ลูก
มันเป็นบุญพระเวทพวกนางก็เลย
่
โอ
ว่าสิพากันไป้ทำบุญน้ำกันสันเด้แม่จ๋า
แม่เข้าใจแล้วแม่เข้าใจแล้วตั้งแต่กี้แต่งก่อนแม่บ่มักทำบุญปานใดเด้แม่มักเรียนกุ้งไก่ไหโล
ว้ายแม่ก็ได้เนาะ
โอ้ย แม่แม่
แม่ก็เว้าไปทั่ว
บ่แม่นตั้งแต่กี้
ตั้งแต่กี้ซื่อๆดอก
เดี๋ยวนี้เลยกลับมาแม่อย่าเลยเป็นคนอยากทำบุญทำทาน แม่เลยว่าจังซี่ลูก
จังใดแม่
ป้าจังไดจ๋า
แม่สิไป บวชชีพราหมณ์นำเพิ่นจัก7 มื้อ
ตาดคือดีแท้
แม่เฮาคือดีแท้เอื้อย
อีแม่ดีให้เนาะ
แม่กลับเนื้อกลับใจแล้วลูกหมดแล้วหมดสิ้นแล้วอันใดก็สิหมดแล้วมีแต่เขาวัดไปฟังธรรมเขาวัดเขาว่าไปเท่านั้นล่ะอีหล่านี่จังไดไปนำแม่บ่หรือสิตายอยากได้ผัว
โอ้ยบ่ไปแล้วเนาะน้าแม่แม่ผู้ใดสิอยากบวชเนาะก็อยากสิไปเอาบุญน้ำน้องแล้วเนาะ
โอ้โหแม่นอยู่เอาขั้นว่าสั่นก็บ่เป็นหยังลูกเอ้ยเงินค้ำกำแก้วน่ะแม่ก็เอาให้เจ้าแล้ว ให้เบิดทุกคนแล้ว
จ้ะ
เอาสิท่านเท่าใดก็สร้างหมู่เจ้าแม่สิไปบวชชีพราหมณ์แม่ก็บ่ได้หลายดอกแม่ได้500กับ25 สตางค์
ไม่ได้หลายแท้
แม่สิไปผู้เดียวดอกคันไปกับหมู่เจ้าน่ะมันบ่มีสมาธิ
จ้า
แม่ก็เลยสิไปพุละไปหานั่ง อยู่น้ำ พุ่นละน้ำเพิ่นหมองใด
น้ำวัดป่าบุญบ่แม่
น้ำปันปลา
จ้า
เอาขั้น
สั่นแม่ก็ไปบวชชีพราหมณ์ซะเด้อแม่เด้อพวกนางสิไปหาจีบผู้บ่าว
จ้าไปจีบนะให้มูจักเบิ่งเนี่ย
เอาเบิ่งอีหยังแม่
ผู้สอนร่อนไส้น่ะมันมีหลายเด้มันลูกมันมีหลายอย่างหลายแนวเด้ซุมื้อนี่
แม่ แม่จ๋า
จ้า
ให้ตอนใดเงิน
เอาให้แล้วเด้โอ้
ให้แล้วติ
ที่โอ้
ให้จังใดบ่ทันได้ได้อยู่
อยู่น้ำอีปาด เอาเท่านั้นละบ่ต้องเอาหลายดอก
เอาร้อยเดียวเนี่ยติแม่
โอ้ยมันบ่มีผู้หาให้ตัวลูก
1 2 3 4 5 พ่อใส่ก็ได้ผู้ละ
หาได้พูดได้ 20 บาท
เอาละ
20 บาทตัวแม่
โอ้ยก็เท่านั้นเพิ่นก็บ่ว่าดอกทานหน่อยก็เป็นบุญทานหลายก็เป็นบุญแม่ก็บ่มีผู้หาให้แม่ก็สิไปซ้ำของแม่นี่ตัวลูก500นี่มันบ่ได้พอ7มื้อเด้ลูกแม่ก็ได้
แม่จ๋าแม่บ่ฝากไปท่านน้ำเนี่ยติแม่
โอ้ฝากบ่นอโอ้ย เอาว่าซั่นแม่ก็สิฝากหมู่เจ้าไปจักน้อยจักเล็กบ่เป็นหยังดอกฝากจักอัน
เท่าใด
100
ฝากไป100
ฝากไป100ติแม่
ป๊าดคือดีแต่แม่แม่ท่านเบิดเลยเป็นบ่
จ้า จ้า
แม่ท่านเบิดเลยบ่นี่แม่
100
เอาทอนมาให้แม่จัก99 บาทก็พอ
โอ้
อ้าว
ย
กะซั่นตัว
จังไหนมาศรัทธาหัวเตาแท้
ป๊
บ่แม
ปานนั้นว่าสิไป่
าด
น
ทำบุญ
แม่สิเอาไปทั้งพี่
จ้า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 
หมู่เจ้ามีกะทั้งพี่ไปซะเด้อลูกหลาเด้อ
จ้าแม่
จ้าแม
เพิ่นว่าเป็นยิ่งนี่หูเงินสามน้ำตีประเภทนี้แต่งตั้งเอาไว้จังค่อยดีให้หมู่เจ้าไปล่ามาไหว้พ่อแม่มันจังถือขีดถือข้องฮีด12ข้อง14พ่อแม่เพิ่นลังสั่งสอนบัดนี้แม่ก็สิไปก่อนให้หมู่เจ้า
่
จ้า
ค่อยไปค่อยมาไป
จ้า
จ้า
ถูก
แม่
แม่
ขีดถูกข้องเด้อลูกหลาเด้
จ้
แม่ไปบวชโดนๆ
อ
า
มีแต่ผู้
เนี่ยเด้อแม่เด้อ
สวยๆลูกสาวแม่ผู้นี้ก็สวยผู้นี้ก็สว
จ้า
ยจ้าไปค่อยไปค่อยมาเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่
ไปทำบุญหรือสิไปอีหยังดูอีแม่ก็ได้ เว้าขึ้นเลยว่าแม่เคยเล่นกุ้งไก่ไฮโลเพิ่นว่า วันนั้นว่าเขาขอทำบุญอันเงิน500สิพ่อดูอาทิตย์นึงมันหมายความว่าจังได๋ฮึ
ใจสุดใจ กระสร้างเราถอดเราคิดฮอดความเก่าความหลังเราตัวนั่นน่ะ
คันยังสั่นเฮาพากันไปทำบุญกันเถอะน้องลา
จ้าเอื้อยปะ ฝากคำก่อนไปตามพื้น ลำกระจายสายส่ง เสียงออกสู่ลำโพงกระจายไปสู่เบื้องเหนือใต้บ่หวั่นไหว พี่น้องเฮาผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเอาใจใส่อุดหนุน ขอพระคุณไม่ตีเป็นพี่กันฉัน น้อง ความหมายปองว่าท่านสิ้น นวลทวินยังเอื้ออา พวกแฟนหนุ่มแฟนสาวมาฟังลำมือนี้ อย่าเมื่อบานก่อนผู้ลำ เด้อแฟน น้อง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เจ้าเห็นนา เลี้ยวเจ้าเห็นนา เข้ามายิ้มเป็นแฟนเป็นแหวนแฟนแหวนเป็นแหวนพนังอยากใส่ก่อยเป็นซอยอยากใส่คอเจ้าผู้ต่อหล่อลองจินน้องให้ส่งข่าวสาวนางลำไปนั่งไกลไกล ไกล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 แล้วพอให้พี่อุ่นใจ กกจิกละมันมีหลายตนกกสนละมันมีหลายใส่หัวใจชายมันมีหลายงาแต่ใจนั่งได้มาแล้วไม่มาอ่างแมนบ่เป็นนั่นละนาพี่ชายนา ละนาพี่ชายนาทั้งป่าเพื่อเจอบ่เจยอย่าเป็นเคยยันพี่พ่อเลี้ยงมันสมบ่เพียงใจน้องมันสมบ่เพียงใจน้อง
ผู้ฟังเอ๋ย หันมาจ่าทางกรรมพวกคนจนอีกเทีย จานบุญเลี้ยงผู้มีเมียออกไปเผยกาวเว้าเล่าเสียเว้าว่าจังใดจานผู้เลี้ยงบ่ซาอยากไปเที่ยวโฮมบุญแต่ว่าทุนบ่มีหลายย่านแต่เมียบ่เห็นด้วยตะเว้นสวยมาแล้วไปค่อยเมียและน้องก่อนพระเอกเบนชานนท์สุริยันเป็นผู้เล่นร้องไปเว้าสู่เพิ่นฟังเบิ่งกันนา ฉากนี้ มรดกอีสานทีมงานหนึ่งในสยาม มอบหน้าที่ให้พระเอกเบนชานนท์สุริยันรับบทเป็นจานบุญเลี้ยง นิทานเรื่อง อาวหลงทางพี่นางหลงทีบหนึ่งในสยามนำเสนอ
นั่งคิดนอนกลุ้มคิดถึงสาวหนุ่มหน้าเวทีหนึ่งในสยามก็เร่งเต็มที่เพราะกลัวน้องพี่จะรอไม่ไหว สาวสาวห่างเครื่องและหนุ่มหมอลำก็อยากออกไป อยากเห็นหน้า ใสๆแม่สาวขวัญใจมาเชียร์หมอลำ เป็นไงหนอแฟนที่มาเนืองแน่นเต็มหน้าเวทีหนึ่งในสยามปีนี้ปรับปรุงให้ดีกว่าปีผ่านมา คุณแม่อุตสาห์ท่านหาคัดเอาแต่ดาราทั้งนักดนตรีก็ก้าวหน้าขอเชิญลุงป้าพิสูจน์ดูเอง สนใจ อย่าไกลจากพี่คนงามหนึ่งในสยามหมอลำระดับอินเตอร์ได้มาขับกล่อมความพร้อมจะมอบให้เธอขอให้มีสุขนะ มอบให้เธอทุกท่านแด่แฟน สุขเถิดแฟนจ๋าทุกท่านที่มาล้วนแต่ดีงามจากดวงใจหนึ่งในสยามมอบให้คนงามที่เป็นแรงเชียร์ รับไปเถิดครับความสุขมอบให้แฟนๆหายเพลีย โปรดจงช่วยเชียร์ให้พ้นวิกฤตโควิดเถิดนา สนใจ อย่าไกลจากพี่คนงาม หนึ่งในสยามหมอลำระดับอินเตอร์ได้มาขับกล่อมความพร้อมจะมอบให้เธอ ขอให้มีสุขนะ มอบให้เธอทุกท่าน แด่แฟน สุขเถิดแฟนจ๋า ทุกท่านที่มาล้วนแต่ดีงามจากดวงใจหนึ่งในสยามมอบให้คนงามที่เป็นแรงเชียร์รับไปเถิดครับความสุขมอบให้แฟนๆหายเพลีย โปรดจงช่วยเชียร์ให้พ้นวิกฤตโควิดเถิดนา ชานนท์ของข้ามานอม บรรดาแฟนหมดถูกซ้ำขอแนะนำบอกไว้ให้แฟนหูทั่วกันแน่เด้อ เช้าคณะหนึ่งในสยามนี่นั้น แม่อุตสาห์ดำเนินการ สร้างผลงานเพื่อมวลแฟนขันยืนย่อเป็นของตอน โอ้ยแฟนเอ้ยบ่สะอ่อนคำคนเบา ในทางเสียพอไง ไผกะว่าสิบ่รุ่งคอยท่าสิเหาะยัน แม่อุตสาห์เราก็ได้แต่นั่งกัน สมองปันขันสับสนย่านเป็นคือดอกคำคนผู้เพิ่นอิจฉาเว้า และในที่สุดความเศร้า ก็เลยกลายเป็นความซื่น แฟนทั่วทุกภาคพื้น ยังเชียร์ย่องบอกว่าดีเด้นอ ผู้อิจฉาแต่ก่อนกี่ มาเว้าเพาะสนอหูศัตรูกลายเป็นมิตรบ่ก่อเว้นพ่อน้อย ละมือนี่มายินดีด้วย กับศรัทธาเจ้าภาพเพิ่น จะเลินไปหมดทุกด้านกุศลเกื้อซอยปองแน่เด้อ ถือแน่เด้อ ถือแน่เด้อถือหนึ่งในสยามเป็นพี่น้อง ถือผมชานนท์เป็นพี่น้อง เท่าผองชีพมาลายสูนบุญบ่เพแต่ปางหลังได้ส่งมาบ่ลาลาง แม่อุตสาเป็นคนสร้างการทางวงบ่มีลาย แฟนน้องพี่ทางหญิงชาย แฟนอ้ายพี่ทางหญิงชาย มาฟังลำในมือนี้ มีสุขล้นคู่สู่คน ในยาม นี้ 10 นิ้วย่อมือนบขึ้นใส่เสียนเลี้ยนนอง จานบุญเลี้ยงคือน้ำขาเมียนี่สือแพ่งตาบิดาท่านเป็นคนแต่ง มีน้องไส้สือว่าท่องเหลืองท่องแดงย่ามมือแรงออกเที่ยวเล่นส้มสู่หมู่ผู้สาว อายุเล่าในตอนนี้กำลังเข้า19 ปีพ่วมเป็นบ่าว น้องนั้นว่า อยากสิมีพันยาเข้ามานอนแนบข้างดูบ้างวางเฮียม แต่ก่อนมายองเยี่ยมคุกเข่าเคียงตัก ผู้เชียงท่องแดงนั้นผัดว่าอยากสิมีคนหัก มานั่งแนมเคียงไกล ตัวของน้องเคยมาว่อนหลายเทือแต่จานบ่ได้เกรงใจเจ้าผู้เป็นเมีย ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเมียจานเป็นคนจัดการเมื่อทุกอย่าง จนว่าไทบ้านน้องหลวงผู้ใดเพิ่นก็เข้าใจผิด คิดว่าจานนี่เป็นคนย่านเมีย แต่แท้ที่จริงแล้วจานในบริยานเมียดอกครับพี่น้องแต่หากว่าอยากซ่ากันซื่อหรอกครับ เมื่อนี้จานได้ยินข่าวว่าทางบ้านน้องหลวงเพิ่นเป็นบุญเป็นงานจานก็เลยบ่ได้ชวนเอาน้องแล้วก็เมียนี่ออกไปร่วมบุญร่วมงาน แต่ว่าสวยปานนี้ก็ยังบ่ทันพากันเห็นมาจากคนอยู่น้องกับเมียก็ได้ไอ้ลอยก็จักว่าไปจังไหนไอ้ลอยก็ได้ จานก็สินั่งถาน้องกับเมียอยู่นี่แหละ
ผัวบ่ดีเอาไว้เฮ็ดหยังบอกบ่ฟังเอามันไปโพดเงินหาได้เอาไปเล่นหมดเอาไปโพดให้คอยนะเปียงเท่าสิตายบ่หูประสาเมากลับมาขอพับขอเงียงบอกไปหน้ามีหน้ามาเกียงเว้าแล้วเถียงทั้งปีทั้งปีขอป่ากะจังป่าดอกเพลงเขาบอกมันแม่นอีหลีโพดสะบอโพดผัวสะบอโพดสะบอโพดผัวสะบอว่าแม่นพ่อคนรอกว่านี้แต่ว่าคอยเปิดอิ่มเต็มที่อยู่จังสีเป็นปราสาทตา ผัวบ่ดีเอาไว้เฮ็ดหยังบอกบ่ฟังเฮาสอนบ่ได้บ่เป็นยามันน่าเบื่อหน่ายซอยเอาไปโพดป่าสวน ยา จ้างอยู่ดอกน้องสิจ้างอยู่ดอกจ้างอยู่ดอกน้องสิจ้างอยู่ดอกซอยเอาออกจากบ้านให้แหน่เอาไปโพดเอาไปลอยแพอย่าให้แวะเข้าบ้านได้เด้อ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่